หนูนะถ้าจะร้องให้เหมือนตั๊กสิริพรนะหนูต้องฉีดยาชาที่ลิ้น
อ๋อยังไง
ได้โปรด ได้โปรด มึงฉีดยาชาที่ลิ้นมา
เหมือนป๋าอมหัวนิ้วโป้ตีนไม่ได้ผ่า
โอ้
ก็มันร้องดีกว่าต้นฉบับอีกอะ
ก็ต้นฉบับก็ต้องร้องเฮี้ยๆหน่อยสิ พี่แสบนี่ผมบอกเลยพี่แสบนี่นะคือเขาสุดยอดของเสียงแอดคาราบาวอยู่แล้วแต่ผมก็คงต้องคุยกับน้องอายหน่อยนะน้องอายทำอะไรที่ไหนครับร้องอยู่ที่ไหนนี่
ตอนนี้เป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้อง
ที่เป็นโฮสเทลแถวสยามค่ะ
แปลว่าคุณร้องเพลงสากลนะเด็ก
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะร้องสากลจีนใช่
เอาแล้ว
ร้องเพลงสากลกับเพลงจีน
สบายแล้วเว้ยมันร้องเพลงจีนมา
นี่พี่ตังนี่นะพี่ตังนี่ร้องจีนเลย
ลิงแล้ว
จีน
จีนเหรอ
เพลงหนุ่มบาวสาวปาเนี่ยเป็นเพลงที่แบบเรื่อยๆไม่ยากนะถ้าพูดถึงยากไม่ยากนะ อยากได้คะแนนความยากไหมคู่นี้
ทำไมฮะ
สับกันสิคะสับกันสิคะ
โอ้คุณคิดว่าเสียงของปานจะออกมาจากหน้าเขาได้เหรอครับ
มีความหวานแล้วก็ทะเล
หน้าเขามีความหวานอยู่
หน้าเขานะครับถ้าหวานนะครับออกแนวดูดกัญชาออกแนวดูดกัญชาแล้ว
ไวพจน์
เดี๋ยวพี่ฟังเสียงเขาถ้าไม่ใช่แอดเอาตีนนะมาเหยียบหน้าไก่ได้เลยมาเหยียบหน้าไก่ได้เลย
โดนเหยียบเนี่ยเดี๋ยวโดนเหยียบ ร้องเหมือนมาก
เสียงก็เหมือนเสียงก็เหมือน
โอเคเอาละครับ ยกครับ เอ50นะฮะเอ น้องไอบอกใครเรียกกูมา
แต่วันนี้หนูชอบอายนะ
โอเค
ชอบนะไปตักชอบอะไรเงี้ยพลังเสียงหนูดีมากเลยอะไรเงี้ยแล้วร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะด้วย
น้องไอธรรมดาแล้วร้องเพลงไทยสตริงของผู้หญิงคนไหนบ้างไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพี่ไดโนฟินแล้วก็พี่เจนนิเฟอร์คิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิริพรไม่
มีไหมมีไหม
อ๋อของแม่ตั๊กก็ร้องที่ร้านประจำค่ะ
ขอแค่นี้ อะไรนะ
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น
ร้องดีไป ร้องดีไป
ต้องไงต้องไงต้องไงฮะ
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เขาร้องเหมือนเมาเมานิดนึง
ไอ้เขาร้องเฮ้ยเอาเต็มเต็มหน่อยทีเต็มเต็มหน่อยร้องเพลงพี่ตั้งหน่อยดิเสียงหนูอะ ฮะ
ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันนี่ซึ้งนี่ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค่ในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง
ฟังแล้วน่ามีอะไรมากด้วย ร้องดีมาก
ร้องดีมากแล้วทั้งนี้นะ
ตำนานตรงนี้ไปได้แล้วตำนานตรงนี้ไปได้แล้วมีตัวตายตัวแทนมาแล้วแม่
หนูถ้าจะร้องให้เหมือนตั้งใจพอนะหนูต้องฉีดยาชาที่ลิ้น
ยังไงอะ
ปูด
รับยาใต้ลิ้น1 เม็ดค่ะ
มึงร้องดิมึงร้องดิเอามึงร้อง
เหมือนป๋าอมหัวในโปรตีนไม่ได้ผ่า
โอ้ย เขาอย่างนี้จริงเขาเสียงเดี๋ยว
มันร้องดีกว่าต้นฉบับอีกยังให้หนูร้องอีกเหรอ
ก็ต้นฉบับก็ต้องร้องให้เฮี้ยหน่อยสิต้องร้องให้เฮี้ยหน่อยสิ คนมันจะร้องดีกับต้นฉบับก็ร้องเป็นต้นฉบับเร็วเร็วเร็วร้องให้เด็กมันฟัง
แค่นี้หนูยังอายไม่พออีกเหรอ
ไม่อายไม่จะอายอะไร
ไม่มีอะไรน่าอายกว่ากู เฮ้ย2 นาทีนี้เต็มที่เว้ย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน